สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับมาสมาชิกช่องช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกท่านเลยนะครับนะ วิทย์ เลิงนกทาก็ พอดีมีไมค์นี่ครับ PROPLUS นี่ครับ คือไม่ดังเลยนะนะไม่ดัง วันนี้เปิดเครื่องแล้วก็มีสัญญาณนะ สัญญาณแล้วไม่ดังนะครับ ไม่ดังเลยเนี่ยนะ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวเพื่อนก็คง ผมจะต้องมาเช็คดูกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ในส่วนนี้นี่หัวไม้เนี่ยเป็นตัวนี้ หมุนออกมาแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าตัวนี้เนี่ยไอตัวสัมผัสตัวนี้มันมาสัมผัสกับจุดนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็มาลองดูกัน แต่หัวไม้นี่เพื่อนๆลองมิเตอร์วัดดูนะครับ มิเตอร์ก็ตั้งคูณหนึ่งนี่แหละวัดฟังเสียงเอานะครับวัดฟังเสียงจากไอตัวหัวไม้เนี่ยนะครับ เพื่อนที่เข้ามาเป็น มือใหม่ อ่านะครับมันจะดังจ๊อดๆแบบนี้นะ แล้วทีนี้ มิเตอร์มาวัดเขี่ยๆดูหน่อยสินะครับเขี่ยๆพวกนี้ดูหน่อยแต่เพื่อนต้องเปิดเครื่องขยายเปิดอะไรต่อสัญญาณอะไรไว้เรียบร้อยด้วย อืมก็ดังปุ๊กๆแบบนี้นะ นี่คูณหนึ่งอยู่นะครับ มันก็เหมือนกับว่ามันจะทำงานได้นะครับดังปุ๊กๆแต่มันดังเบาอยู่นะเดี๋ยวมาดูเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูหัวใหม่ ไปดูไปดูไมค์อีกตัวนะครับ ไมค์อีกตัว ไมค์ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูตัวนี้บ้างมันจะเป็นยังไงนะ รู้สึกมันจะแตกๆหน่อยแล้วนะครับ คือการเช็คนะครับ พอดีเขามาสองตัวอยู่นะครับตัวนี้ตัวนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันเลยไม่ค่อยดัง ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีตัวล็อกนี่อยู่แต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะ ไม่ <laughs> ได้ใส่มานะครับ ทีนี้เปิดเปิดขึ้นมาเนี่ยพอดีเขาดัดแปลงนะครับใส่สวิตช์ตรงตูดนี่นะครับปกติอยู่ตรงนี้พอตัวนี้มันอาจจะแตกหายไปก็มาใส่ไว้ตรงตูดนี่ก็เปิด ตัวนี้ก็มีสัญญาณขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้ครับ ถ้าเอามือจับมัน ตัวนี้รู้สึกว่าจะเร็วนะเร็วกว่านะดังจุดๆอยู่นะครับนะ จับตรงไหนแล้วเมื่อกี้นี่เอาใหม่นะเดี๋ยวเอาตัวนี้ ลองเอามิเตอร์เขี่ยๆดูนะ โอ้โอ้โอ้ผม <laughs> เออสวิตช์มันอยู่ด้านล่างนะมันดับไปนะครับเมื่อสักครู่ อ่าไม่ให้ดับนะครับ นะครับมันจะต้องดังแรงแบบนี้เลยนะเพื่อนปุ๊บปักปุ๊บปักเลย แต่ว่าตัวที่ตัวไม่ดังนะครับนะ เดี๋ยวลองดูนะครับตัวนี้ โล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  โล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  โลโล โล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 เออตัวนี้ก็ไม่ดังเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่ดังนี่น่าจะเกิดจากในส่วนของจุดสัมผัสไม่ถึงหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองอีกหัวนะครับลองอีกหัว ลองหัวตัวนี้หน่อย โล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  โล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  ครับ หมุนสุดไม่ดังเลยนะครับแล้วหมุนออกมาหน่อยนึงดังโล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  มันน่าจะเป็นนะครับจุดสัมผัสจุดนี้นะครับ มันไม่สัมผัสนะครับนะ นี่เนี่ยเนี่ยมันอาจจะไม่สะอาดนะครับเราลองใช้ยางลบๆดูแล้วก็ จุดนี้ก็อาจจะยกให้มันสูงขึ้นมาหน่อยหรือจะพอกตะกั่วหรือจะพอกตะกั่วแล้วแต่เพื่อนเลยนะครับตัวนี้ได้หมดนะครับ แต่ในส่วนของตัวนี้สินะครับมันไม่ดังปุ๊กปุ๊กเลยนะครับ อันนี้นะ อ๋ออ๋อตัวไหนนะตัวตัวนี้นะตัวนี้ที่ปกติอยู่นะครับเดี๋ยววัด ใช้มิเตอร์คูณหนึ่งนะครับมิเตอร์ตัวนี้คูณหนึ่งนะ เพื่อที่จะเอาสัญญาณไฟจากมิเตอร์นี้เข้ามาที่ตัวนี้ นะครับจะดังแบบนี้นะครับ นะ แต่ว่ารู้สึกว่าในส่วนของไมค์อีกตัวไม่มีแบบนี้นะไม่เป็นแบบนี้ ตัวนี้สรุปการเสียก็คือจุดสัมผัสไม่สัมผัสนะครับนะ ตัวนี้ต้องไปแก้นะครับ แต่ว่าในส่วนนี้ เครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้ก็นี่ แล้วก็เปิดนะครับพอดีปุ่มเปิดมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแจ๋วแล้ว นะครับแล้วมีไฟเขียวขึ้นนะครับ อ่าก็นี่เลยนะครับ มันก็ดังกุ๊ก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 อยู่แต่มันไม่ปุ๊กปักนะครับ รู้สึกว่ามันอาจจะซ่อมมาแล้วแต่ว่าอาจจะซ่อมไม่ผ่านซ่อมไม่จบหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีตัวล็อกปกติต้องมีตัวล็อกอยู่นี่นะ แล้วก็ทีนี้ผมไม่มีนะไอ้ตัวล็อกตัวนี้ถ้าหายก็คือจบเลยผมไม่มีสำรองไว้ให้ลูกค้าเลยตำแหน่งนี้นะครับ <coughs> ทีนี้ผมก็คงจะต้องแกะดูนะครับในในส่วนของเจ้าตัวใหม่นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามีการทำมาหรือเปล่านะครับ การแกะก็น่าจะเป็นแกะน็อตนะครับมันมีน็อตอยู่ด้านข้างแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็มีอีกตัวใช่ไหมอยู่นี่ใช่ไหมเอาหมุนออกเลยเนาะ หมุนออกเลยนะครับ เออนะครับแกะตัวนี้ออกมาหน่อยหนึ่ง เนี่ยเพื่อนก็จะเห็นเป็นสวิตช์แบบนี้ โอ้ดึงออกไม่ได้ปกติมันต้องต้องดึงออกก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะ ถ้ามันไปชนอะไรแล้วมันจะหักนะครับตัวนี้ มันจะทำให้สวิตช์หักแล้วอันตรายอยู่เหมือนกันเพราะว่ามัน สวิตช์หัวยาวๆแบบนี้ผมจะหาลำบากหน่อยนะครับ ทีนี้เมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วมันจะ เลื่อนไปยังไงอ่ะทีนี้มันมันจะไปยังไงอ่ะครับ โอ้นี่ไงนี่ไงโอ้ยลืมลืม นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยเว้ยเนาะ เออนะครับ เอามาดูกันหน่อยนะครับ ในทีนี้มันก็จะเลื่อนออกมาได้แล้ว เลื่อนออกมาได้แล้วเลื่อนออกมาได้เบาๆหน่อยเออนะครับมาเป็นแบบนี้ นะครับ ข้างในเป็นแบบไหนอะเป็นแบบนี้นะโอ้มีการเช็คด้วยมีการเอาสายไฟอะไรมาจำเอาไฟต่อเข้ามาแล้วเช็คนี่เนาะ อืม ข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องดูว่าว่าทำไมสัญญาณมันไม่ปุกปักนะเนี่ยตัวนี้มันถึงกับตัวนี้ไหมนะครับ จุดด้านนี้มาถึงด้านนี้ไหมหรือว่ามันเกิดการหักการแตกอะไรของ ไอ้เจ้าตัวตัวนี้หรือเปล่านะครับมันไม่ค่อยชัดเลยนี่นะ มันกล้องมันจะพังแล้วนะเพื่อนนะโอเคโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับนะ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องหาอะไรมาลองลองขามิเตอร์กันหน่อยนะ โอเคนะเห็นนะ แล้วทีนี้ก็ลองวัดดูนะ นี่นี่นี่ถึงไหมถึงไหมตัวนี้นี่บางทีหายไปนะครับขาด โอ้ยยังเหลืออยู่เลย ยังเหลืออยู่เลยโอมิเตอร์ก็ขึ้นไม่สุดซะด้วยนะครับ เรามาค้นหาจุดเสียกัน นี่นะครับถึงนะครับนะถึงนะครับ ถึงนะครับถึงนะครับ ทีนี้ มันไม่ปุกปักเลย มันนะครับสัญญาณเสียงนะครับเพื่อนๆสัญญาณเสียง สัญญาณเสียงจาก หัวไม้นะครับ มันจะมาเนี่ยเลยสองเส้นนี้มันจะมีเส้นหนึ่งที่มันลงกาวไป นะเพื่อนนะ วิธีการเช็คนะครับเส้นหนึ่งมันจะลงกาวไปมันเส้นไหนเนาะ เส้นไหนเนาะ เส้นนี้เนาะเส้นนี้นะครับลงกาวนะครับนี่มันลงกาวอยู่นะครับด้านนี้นะครับ ทีนี้เส้นลงกาวไม่ว่านะครับมาดูมาดูเส้นเส้นข้างในนะครับ เพื่อนจะต้องสังเกตเข็มมิเตอร์ด้วยซึ่งมิเตอร์มันก็ไม่ค่อยใสแล้วล่ะมันเก่าแล้ว นะครับมันจะมา มันจะมาเพื่อนเพื่อนอย่างสังเกตนะมันจะมี C ตัวใหญ่อยู่ในนี้มันจะมาด้านนี้เห็นไหม นะครับ แล้วก็ทีนี้มันก็จะไม่มาด้านนี้นะทีนี้เนี่ยมันจะไม่มาเห็นไหม เพราะว่ามันมี C ไงครับ C ตัวเนี้ยเพื่อนดูนะ เห็นไหม C ที่มันอยู่ข้างในนี้นะครับ ตัวนี้นะ โอเคนะครับ หนึ่งละเมื่อ C ตัวนี้ไม่เสีย เนี่ยมันมาถึงด้านนี้เราก็วัดข้ามมาด้านนี้อู้ไม่เสียเลยไม่เสียเลยนะครับนะไม่เสียเลย ทีนี้ก็ถึงวิธีการวัดไฟแล้วนะครับ แบตไปไหนล่ะทีนี้ กิ้งไปไหนแล้วโอ้นี่ไง นะครับ นะครับ เพื่อนก็จับกาวไว้เส้นหนึ่งแล้ววัดไฟตรง C นี้นะครับนะ ด้านที่ด้านนี้นะครับด้านนี้ด้านละด้านนี้ โอ้ไม่มีไฟเลยไม่มีไฟนะครับไม่มีไฟ มิเตอร์ทำงานได้ไหม มิเตอร์ติดไหม มิเตอร์ ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่นะครับ กาวมันอาจจะไม่แน่นนะครับ โอ้ยขวดลบเนาะมันจะมาวัดเห็นเออนะครับ ไม่มีไฟนะครับนะเพื่อนไม่มีไฟเลยนะครับนะ แล้วทีนี้ตรงนี้ไม่มีไฟนะครับไฟมันจะออกมาจาก ไอ ซี นะครับจุดนี้ ไอ ซี มันจะอยู่ข้างในนี้นะ เรามาลองวัดโอห์มดูนะครับ วัดโอห์มที่ขานี้ โอ้ ศูนย์โอห์มเลยนะครับดูนะเพื่อนนะดูดูดู โอ้ศูนย์โอห์มเลยนะครับเห็นไหมมิเตอร์ โอ้มิเตอร์ไม่ได้โอ้นี่เราต้องเอามุมนี้นะ โอเคนะครับ นะครับการซ่อมไมลอยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับเพื่อนนะ นะครับศูนย์โอห์มนะครับ แล้วทีนี้ไอ้เส้นนี้มันจะเข้ามาข้างในกล่องนี้นะ นะครับ แกะกล่องนี้ออกมานะครับ เพื่อนจะเห็นแบบนี้นะครับข้างในนะครับ เพื่อนจะเห็นแบบนี้ โอเคไหม นะครับ ในลักษณะของถ้าเพื่อนวัดจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับนะ เทียบกับกาวแล้วเพื่อนได้ศูนย์โอห์ม หรือใกล้เคียงศูนย์โอห์ม ให้เพื่อนมาดู C ตัวนี้นะครับ C ตัวนี้นะครับนะ นะครับ กล้องผมจะขาวๆหน่อยนะครับกล้องมันจะเสียแล้ว ดูตัวนี้นะโอ้ยผู้แทนก็ได้เนาะ นะครับ C ตัวนี้นะครับดูหน่อยนะครับ อย่างนี้เนาะ โอ้เดี๋ยว พอดี เขามาหาเสียงอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวผมต้องหยุดการเช็คไว้ก่อนนะครับ
พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลสามแยกเขตสอง
โอ้ยเนาะ
หมู่สิบเอ็ดบ้านค้อนสวรรค์และก็หมู่สิบสามบ้านเจริญผล
แล้วทีนี้นะครับ
ผมตูมตามสอเกษตรครับ หรือนายปิยพัฒน์ประสบสุข
ผมกำลังพูดสู้กันกับนี่ก่อนนะครับนะ
มาขอโอกาสพี่น้องบ้านเฮา อยากเป็นแห้งครับผมอยากเป็นสอทอเขตสองบ้บ้านเฮาฝากเด้อครับเบอร์สอง
อยากเป็นแห้ง อืม
นายปิยพัฒน์ประสบสุขนักการเมืองรุ่นใหม่ครับฝากไว้ในอ้อมใจพี่น้องจักเทื่อนี้เด้อครับเด้อ
อืม เราอยากเป็นแห้งครับจอดรถหน้าบ้านผมเนี่ย
สวัสดีครับพี่
<laughs> ต่อต่อโอ้ยนี่ครับ สสอทอเยอะในช่วงนี้ <laughs> ทั้งวัน <coughs> เพื่อนมาดู C ตัวนี้นี่เนี่ยเนี่ยนี่นี่แม่นี่ C ตัวนี้นะผมจะวัดให้ดูมันจะช็อตไหมนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยมัน มันช็อตนะครับนี่ เนี่ยมันเป็นศูนย์โอห์มเนี่ย C ตัวนี้จะต่อเข้ามาที่ ไอ ซี นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆนะครับ หรือผู้ที่กำลังสนใจนะครับอย่างผมนี่กำลังจะทำการถอด C ตัวนี้ออกนะครับ ถ้าถ้ามันยังศูนย์โอห์มอยู่ก็ช็อตใน ไอ ซี เลยนะครับ นะครับ ถ้ามันยังศูนย์โอห์มอยู่ก็ช็อตใน ไอ ซี เลยแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ศูนย์โอห์มก็เป็นที่ตัว C เนี่ยเพื่อนนะ แต่บอกเลยว่า C ตัวนี้ตัวเล็กมากนะครับ เวลาถอดนี่ต้องระมัดระวังนะครับเดี๋ยวมันจะหายนะครับ ดูนะครับ นี่นะ C ตัวนี้นี่นะนี่นะนี่ นี่นะครับโอ้ เล็กนะครับ ให้ความร้อนที่หัวแรงอุ้มถอดยากเหมือนกันนะครับนะ ไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวมันต้องร้อนกว่านี้หน่อยนึงนะ ถอดไม่ออกนะครับ คือตัวนี้มันจะติดกาวไว้ด้วยนะครับด้านล่างนะ เนี่ยครับ ติดออกมาที่ปลายหัวแรงผมนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปฝากไว้ไหนอ่ะ เนี่ยครับมันอยู่นี่แล้วนะ ทีนี้ C ไม่ใช่หลักใหญ่ใจความหลักใหญ่ใจความก็คือการวัดต่อลงไป เพื่อที่จะดูว่า มันหยุดช็อตไหมนะครับถ้าหยุดช็อตก็เป็นที่ C เลยนะครับแต่ถ้าไม่หยุดเป็นที่ตัว ไอ ซี นะครับ ใช้ทินเนอร์ สำลีนี่ชุบทินเนอร์นะครับนี่เอาล้างให้สะอาดก่อน ได้วัดได้ง่ายนะครับเห็นไหมครับ วัดดูนะครับ โอ้ย โอ้ไม่ช็อตแล้วนะครับมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับตัวนี้ ดูนะครับเข็มไม่ไม่ชี้สุดแล้วนะครับ เออโอเคนะครับมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างแล้ว ทีนี้ เอาง่ายๆเลยนะครับทีนี้ เราแบตใส่นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงกันเลยดังไหมครับ เปิดเครื่องนะครับ ตัวรับตัวรับ ตัวรับมีสีเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับ เอาหัวไม้ใส่นะครับ หัวไม้ใส่นะครับ นี่เร่งแล้วนะครับ ถ้าดังก็ดังเลยนะครับ ถ้าไม่ดังก็ จบข่าว โลโลโล โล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  เดี๋ยวเปิดเอ็กโคหน่อยนะครับโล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  ฮัลโหลทดสอบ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  ทดสอบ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  นะครับ ดังแล้วนะครับเพื่อนๆปุ๋ย อันนี้กำลังจะหักแล้วเว้ย ใหม่นะครับ โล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  แสดงว่าดังแล้วนะครับเพื่อนเป็นที่ C นะครับ C ช็อตนะครับ โอเคนะครับ C ตำแหน่งนี้ช็อตนะครับทำให้ เสียงจากเจ้าตัวหัวไม้นะครับไปหา ไอ ซี ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับเพื่อน C ตัวนี้ เอ่อ ผมจะหามันมันค่าเท่าไหร่อะทีนี้ ใส่สักร้อย พี เอฟ นะครับมันป้องกันสัญญาณรบกวนนะครับ นะเดี๋ยวไปหามาใส่ก่อนแล้วเพื่อนค่อยดูนะครับทีนี้ผมไปหา C ก่อนนะทีนี้นะ ร้อย พี เอฟ นะครับของผมเป็นตัวนี้นะครับ ผมก็จะเอาใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้มันร้อย P นะครับ ใส่เข้าไปในส่วนนี้นะครับ ผมก็คงจะใส่ยากอยู่นะครับ แล้วถามว่าเพื่อนบางคนถามว่าใส่ตรงนี้ได้ไหม ครับ ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องใส่ให้มันใกล้ ไอ ซี เข้าไว้นะครับไม่งั้นมันจะออซิเลตนะครับเพื่อนเสียงมันก็จะไม่เพราะ <laughs> ว่ากันไปมันจะใส่ยังไงไปเนี่ยว่ากันไป ผมก็คงจะต้องเอา C ตัวนี้ใส่นะครับเพื่อน โอเคนะครับค้นหาจุดเสียเจอแล้วนะครับ ก็คงจะหมดคลิปวิดีโอเนื้อหาใจความอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงการค้นหาจุดเสีย ในส่วนของเพื่อนๆที่จะหา ไอ ซี ไม่ใช่หา C หาอะไรมาใส่แล้วก็ความสามารถที่จะใส่เข้าไปนี่ก็ นี่แล้วแต่เพื่อนเลยดำเนินการต่อได้เลยนะครับ ส่วนผมก็คงจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับ มันเป็นแบบนั้นคลิปวิดีโอมันก็ยาวมากแล้วนะครับ เป็นแบบนั้นเด้อบาทนี้เด้อไปแล้วเด้อบาทนี้เด้อ ใส่กันเด้อบาทนี้โอ้ใส่เงี้ยวใดกันไป นี่เลยนะครับ กว่าผมจะบัดกรีให้มันอยู่แบบนี้ได้นะผม ก็ต้องใช้ความสามารถอย่างสูงโอ้มันหน่อยแห้งพี่น้อง นะครับ
ลอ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 
โอเคนะครับใช้งานได้ผมก็คงจะต้องประกอบนะครับ ทีนี้ ตัวนี้ก็แน่นแล้วนะครับสีผมเนี่ยนะครับก็ใส่เข้าไป จบข่าวแล้วเนี่ย นี่เห็นไหมครับ ประกอบเข้าไปแล้ว
ลอลอ
โอเคนะครับ
ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบทดสอบเช็คเช็คเช็ค
เสร็จแล้วที่เรียบร้อยนะครับจะมีเรื่องทาได้ทำการซ่อม ไม่ลอย PROPLUS ยู เอ็ม สิบสี่ เครื่องนี้นะครับเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาจากไปเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ